หลอนตอน วิญญาณบาป
เสียงระฆังดังกังวานยามเช้าตรู่ เณรน้อยพุทธะจากวัดป่าภูผายลับ ตื่นขึ้นจากความฝันอันเลือนราง ลุกขึ้นสวมจีวรสีเหลืองอร่าม เตรียมตัวออกบิณฑบาต ท้องฟ้ายังมืดมิด เต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ อากาศเย็นสบาย เสียงนกร้องประสานกันอย่างไพเราะ เณรน้อยก้มหน้าก้มตาเดินจาริกไปตามทางเดินที่คดเคี้ยว มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านท่าเรือ ระหว่างทาง เณรน้อยได้ยินเสียงร้องไห้สะอื้นเบาๆ ดังก้องมาจากป่าข้างทาง
เสียงนั้นฟังดูเศร้าสร้อยและเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เณรน้อยหยุดนิ่งมองไปรอบๆด้วยความสงสัย ทันใดนั้นเอง หญิงสาวผมยาวสลวยในชุดสีขาวซีด ก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเณร ใบหน้าของเธอดูซีดเซียว ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอคุกเข่าลงต่อหน้าเณรน้อย ก้มศีรษะร้องไห้สะอื้นหญิงสาวกราบลงกับพื้น แล้วเงยหน้า
ขอร้องท่านเณร โปรดช่วยข้าด้วยเถิด ข้าคือวิญญาณเร่ร่อนไร้ที่พึ่งพา ข้าถูกกักขังไว้ในโลกมนุษย์ด้วยบาปกรรมที่เคยทำไว้ ข้าไม่สามารถไปสู่สุคติได้ โปรดช่วยข้า โปรดช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณข้าด้วยเถิด
เณรน้อยรู้สึกสงสารหญิงสาวเป็นอย่างยิ่ง จึงถามกลับไปว่า
เหตุใดหรือโยม ทำไมคุณโยม ถึงได้ถูกกักขังไว้ในโลกมนุษย์ คุณโยมทำผิดอะไรไว้หรือ
เมื่อครั้งที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันเป็นหญิงสาวที่สวยงามและร่ำรวย ฉันใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย เบียดเบียนผู้คน ไม่สนใจใครเลย ฉันเคยทำบาปมากมาย ทำร้ายผู้คนและเบียดเบียนสัตว์ เมื่อฉันสิ้นชีวิตลง วิญญาณของฉันจึงถูกกักขังไว้ในโลกมนุษย์ ไม่สามารถไปสู่สุคติได้ ฉันเร่ร่อนไปมาด้วยความทุกข์ทรมานเหลือเกิน ช่วยฉันด้วยเถิด
เณรน้อยนั่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาจึงตัดสินใจช่วยเหลือหญิงสาว เขาบอกเธอว่า ข้าจะช่วยท่านปลดปล่อยวิญญาณ แต่ท่านต้องสัญญานะว่าจะไม่ทำบาปอีกต่อไป และจะใช้ชีวิตด้วยความดีงาม ผีสาวรับปากเณรน้อยด้วยความซาบซึ้งใจ เณรน้อยสวดมนต์คาถาพิธีอยู่ช่วงระยะหนึ่ง ไม่นานในที่สุด
วิญญาณของหญิงสาวก็ได้รับการปลดปล่อย เธอค่อยๆเลือนหาย ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มอันเปี่ยมสุขบนใบหน้า เณรน้อยรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือหญิงสาว เขาเดินต่อไปยังหมู่บ้านท่าเรือ ใจของเขารู้สึกสงบและอิ่มเอมใจ เขารู้ว่าเขาได้ทำความดีและช่วยเหลือวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน ตั้งแต่นั้นมาเณรน้อยก็ยังคงออกบิณฑบาตทุกเช้า แต่เขาก็ไม่เคยลืมเรื่องราวของผีสาว เขาตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างมุ่งมั่น เพื่อช่วยเหลือผู้คนและสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ต่อไป
ขอบคุณที่คลิกเข้ามาฟังหลอนตอนวิญญาณบาป ฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ